การบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์วิทยาปราวโข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้ดำเนินตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยวางแนวทางการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการบริหารจัดการดังนี้ เริ่มจากการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับกลุ่มงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี และผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด เพื่อสร้างความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน การขับเคลื่อนการศึกษาในสภาวะการปัจจุบัน ร่วมคิดร่วมออกแบบการดำเนินงาน ภายใต้ดอกจานโมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้นำมาปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลแห่งความสำเร็จในการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของโรงเรียนในสังกัดมีทั้งหมด หก รูปแบบดังนี้ รูปแบบออนไซต์ในช่วงเริ่มต้นภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนในสังกัดได้ดำเนินการเปิดออนไซต์ หกสิบสอง โรงเรียน จากทั้งหมด หกสิบสาม โรงเรียน และมีการบริหารจัดการสลับกลุ่มเรียนไปตามความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียน โดยโรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนตามเกณฑ์ของสาธารณสุขกำหนด แต่เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ภายในจังหวัดอุดรธานี จึงทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี มีมติงดการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ทุกระดับและทุกสังกัด รูปแบบออนแอร์ โรงเรียนในสังกัดมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนแอร์จำนวน สิบแปด โรงเรียน ตามข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนักเรียนสามารถเข้าเรียนผ่านระบบดาวเทียม เค ยู Band ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง สองร้อย ระบบเคเบิลทีวี และระบบ ไอ พี ที วี รูปแบบ On Demand มีโรงเรียนในสังกัดได้นำรูปแบบ On Demand ควบคู่รูปแบบการจัดการเรียนการสอนอื่นๆมาใช้ สี่สิบแปด โรงเรียน ตามข้อมูลวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนผ่านทางเว็บไซต์ที่คุณครูเลือกให้เช่น เว็บไซต์ ดี แอล ที วี ช่อง YouTube ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี บนมือถือ และ โอ บี อี ซี Content ซึ่งมีทั้งในรูปแบบเว็บไซต์และมือถือ รูปแบบออนไลน์ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์เป็นจำนวนมากที่สุด โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ดำเนินการจัดหากิจกรรมการอบรม เพื่อพัฒนาทักษะครู ให้สามารถใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในโครงการ โรงเรียนร่วมทดลองการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบ conference โดยได้รับจัดสรรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ใช้ระบบ Cisco WebEx รูปแบบ On Hand โรงเรียนในสังกัดที่มีนักเรียนประสบปัญหาในการขาดแคลนเครื่องมือ อุปกรณ์การเรียนรูปแบบออนไลน์หรือ On Air ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำเอกสาร นำไปแจกนักเรียนกลุ่มดังกล่าว และเป็นการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น และรายงานมายังสำนักงานเขตพื้นที่ เพื่อจัดทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ประสบปัญหาอย่างทันท่วงที รูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบผสมผสาน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี มีการผสมผสานการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ ตามบริบทของโรงเรียนที่แตกต่างกันออกไป เพื่อขจัด learning loss การสูญเสียการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ได้มากที่สุด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้สนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน อาทิ การสำรวจความต้องการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต การดำเนินการมอบเงิน สองพัน บาทให้กับนักเรียน หรือผู้ปกครองในการเรียนรู้อยู่ที่บ้าน Learn from Home การจัดกิจกรรมให้นักเรียนและครูในรูปแบบออนไลน์ สำรวจและจัดสรรวัคซีนให้กับครูและนักเรียน ดำเนินการจัดสรรสื่อ ไอ ที โอ บี อี ซี Content Center และเว็บไซต์อื่น ๆ ให้โรงเรียนได้เลือกใช้ และมีการนิเทศออนไลน์ จากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อช่วยเหลือ แนะนำ และให้กำลังใจเพื่อนครู ในการจัดการเรียนการสอนทั้ง หก รูปแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี องค์กรคุณธรรม เน้นส่งเสริมคุณภาพ และพัฒนาการศึกษาไทย